สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ทรายอยู่ในป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาหาหน่อโจดของคนไทย หรือว่าเนมาการิของญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะเอาไปทำอาหารให้ชมนะคะ ครั้งนี้นะคะแม่ทรายก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ ว่ามาหาหน่อไม้ยังไง ตอนนี้แยกกันอยู่กับป๊าป๊านะคะ เพราะว่าป๊าป๊าไปไหนไม่รู้ แต่ว่าบอกว่าถ้าเกิดค่ำแล้วไม่เจอก็คือช่วยหากันด้วย เพราะว่า <laughs> อาจจะหลงป่า หน่อมันอร่อยนะ โดนแมลงกิน เมื่อกี้เกือบตาบอดนะคะ เพราะว่า ไอ้กิ่งแห้งมันดีดใส่ตา เกือบตาบอดนะคะ หาหน่อไม้เพลินเกิน เนี่ย กิ่งแห้งเล็กๆแบบนี้นะ พอมันแห้งปุ๊บเราแหวกไปเนี่ย เราแหวกไม่หมดมันดีดใส่ตา ป้าบ เกือบบอดนะคะ ถ้าหลับตาไม่ทันเอายากสักเล็กน้อยนะคะ อืม ได้แล้ว อืม อ๋อ ลำบากสุดๆ นะ ดู <laughs> ขนาดเท้ายังต้องแหวกนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะ ไม่มีโอกาสที่จะต้องได้ใช้ไม้ใช้อะไรทั้งนั้น มืออย่างเดียวค่ะ ถนัดสุด ขนาดถุงนะคะ มันยังแหวกยากแหวกเย็น เราไม่รู้จะเอาอุปกรณ์อะไรมาเก็บมันดีที่จะสะดวกมากไปกว่านี้แล้วนะ โอ้ย อ้าว คล้องกับอะไรเนี่ย คล้องกับต้นไม้เฉย แหวกต้องเอาให้ได้ อืม นั่น หักได้แล้ว โอ้ย กว่าจะได้ หาได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เมื่อกี้เอาไปเก็บแล้วหนึ่งรอบนะคะ นี่ถุงใส่มือถือ <laughs> โอ้ย กุญแจรถ เกือบหาย วันก่อนป๊าป๊าก็ทำบางอย่างหายไปแล้ว เสียเงินซื้อใหม่เลยอืม อันนี้เล็ก จะไม่ค่อยมีที่กิน ไม่เอาดีกว่า เออดู ถนนหนทางออกไปซะก่อน ต้องมองหาทางสว่างอย่างเดียวนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นป่าเนมาการิหมดเลยนะคะ คนก็มุดหาหน่อไม้อยู่ตรงนู้น ได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกก เฮ้ย มาได้เยอะป่ะ เยอะ
เยอะมากเลย
เหรอ โอ้ นี่อันนี้ของแม่ทรายเก็บมารอบที่สอง นี่อันนี้ที่เราเก็บมานะคะอืมโอ้แมลงเยอะ โอ้โห วันนี้นะคะแม่ทรายก็จะไปทำอาหารให้ชมนะคะ ทั้งแกงหน่อไม้ ทั้งอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ซุปแบบที่คนนากาโน่เขาชอบทำ เราแกะหน่อไม้เอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงส่วนที่แก่ๆก็ตัดทิ้งไป อันนี้ก็คือโดนาเบะหรือว่าหม้อดินของญี่ปุ่นนะคะ แม่ทรายก็จะมาทำเมนูข้าวทาเกโนโกะหรือว่าทาเกโนโกะโกฮังนะคะ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นแช่น้ำไว้แล้ว สามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ
これぐらいでいいよ。
พอไก่เราสะดุ้งแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปผัดเลยนะคะ ตามด้วยเต้าหู้ทอดหั่นชิ้นนะคะ แครอทหั่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยโชยุนะคะ แม่ทรายก็จะตวงคร่าวๆด้วยกันใช้ทัพพีเนี่ยนะคะ โชยุหนึ่งทัพพีนะคะ มิรินสองทัพพีนะคะ สาเกสองทัพพีนะคะ เสร็จแล้วก็ฮอนดาชิประมาณหนึ่งช้อนเล็กนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดไมทาเกะนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ โอเค เราใช้ข้าวประมาณห้าช้อนนะคะ ข้าวญี่ปุ่นที่เราแช่ไว้แล้ว สามสิบ นาทีนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ แม่ทรายก็จะใส่ให้พ้นกับข้าวมาประมาณไม่ถึงหนึ่งข้อนะคะ ถ้าหนึ่งข้อมันจะแฉะไปนะคะ เราต้องใส่น้ำซุปลงไปก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ปริมาณ ข้าวกับน้ำนะคะ ว่ามันพอดีหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะแฉะเกินไป โอเค พอดี พอดีเป๊ะเลย เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องลงไปนะคะ เครื่องเน้นเน้นเน้นมาก เครื่องอาจจะใส่ไม่หมด อันนี้เป็นฝาของโนดาเบะ นี่คือแม่ทรายซื้อข้าวอันนี้มากินนะคะ ก็เลยเก็บหม้อไว้ ทีนี้เราก็จะไปหุงข้างนอกบ้าน ในบ้านมันไม่สามารถทำได้นะคะ หุงไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ทรายก็จะเอาหน่อไม้มาทำเมนูที่สองก็คือแกงหน่อไม้แบบบ้านเรานะคะ วันนี้ใส่เห็ดสามอย่างสี่อย่างนะคะ กระเทียม พริก ข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ ใส่ไม่ได้ใส่หัวหอมเพราะว่าที่บ้านไม่มีนะคะ ปลาย่างก็ไม่มีขาย ก็เลยแกงแบบบ้านๆเรานี่แหละนะคะ หน่อไม้นี้มันไม่ขมนะคะ ทรายก็เลยไม่ได้ใส่ผักย่านางหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะใส่เห็ดสามอย่างนะคะ ก็จะเป็นฮิราตะเกะนะคะ เหมือนเห็ดนางฟ้าบ้านเรา แล้วก็หูหนูคิกุราเกะนะคะ แล้วก็นาเมโกะนะคะ เห็ดอันนี้อร่อยจะลื่นๆกรึบๆ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้านั่นเอง ใส่น้ำปลาร้าก็เกินนัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เพิ่มผงนัวลงไปนะคะ รอเดือดอย่างเดียวค่ะ ถ้าจะให้อร่อยจริงๆของแท้ก็ต้องมีชะอมกับใบชะพลูเนาะ แต่ว่าที่นี่หาไม่ได้นะคะ อ่า แกงหน่อไม้ของเราเสร็จแล้วนะคะ เมนูที่สามนะคะ แม่ทรายก็จะมาทำซุปแบบญี่ปุ่นนะคะ มันจะเป็นซุปของทางจังหวัดนากาโน่นะคะ เพราะว่านากาโน่มันจะมีหน่อเนมาการิใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเมนูเหมือนซุปเต้าเจี้ยวนะคะ แต่ว่าใส่ปลากระป๋องซาบะไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็เอาปลาซาบะนะคะ มายีก่อนนะคะ ใส่น้ำไปด้วยนะคะ เมนูนี้อร่อยมากนะคะ ใครได้กินต้องติดใจ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็เทหน่อไม้ใส่ไปเลยนะคะ หน่อไม้นี้นะคะ เขานิยมตัดเล็กๆนะคะ เวลาทำซุปเพราะว่าจะได้กินง่ายนะคะ ฮอนดาชิขาดไม่ได้นะคะ อาหารญี่ปุ่นใส่ไปนิดนึงก็จะอร่อยนะคะ รอเดือดสักครู่นะคะ สุกแล้วก็เติมเต้าเจี้ยวลงไปนะคะ ใส่ไปประมาณทัพพีครึ่ง ความเค็มแล้วแต่ชอบเลยนะคะ พอเราใส่เต้าเจี้ยวไปแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เต้าเจี้ยวถ้าเดือดจะไม่อร่อยนะคะ
おお、すごい。
โอ้ น่ากิน
んสุกแล้ว
สุกแล้วสิ ข้าว
โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
สุกสิ
うん。
ไหนป๊าป๊าชิมสิ อ่ะ หน่อไม้ตกแล้ว
よし。
อืม อร่อย
あ、オッ
อืม
ケー。
うん。
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
おいしい。うん。
รสชาติพอดีไหม
うん。
อืม
うん。
อร่อยจริงป่ะเนี่ยป๊าป๊า
昼すすだから。うん。
อร่อย อืม
ポリや。
อืมเม็ดข้าวพอดีเห็นไหมไม่แฉะเลย
うん。
อืมป๊าป๊านั่งเฝ้าสามสิบนาที
うん。
อืมเอออร่อยอร่อยป๊าป๊าอืม
お、おこげด้วย、おこげ。これがうまいんだよ。
อันนี้แบบญี่ปุ่น อืม อืมป๊าป๊าบอกว่าไหม้ก้นอ่ะอร่อยนะคะอืมไม่ใช่มันร้อนเพราะเพิ่งออกจากเตามาหมาดๆอืม
แต่ถ้า อันนี้ทำขนม <laughs> 大変だったな、もう。
ทำไมไทยเฮงอ่ะ
んかさんじゅうนาทีใช่ไหมもうมืดมืดพอดีเลยもうกลับบ้านไม่ได้เลย
วันนี้เราช้านิดนึงเนาะอืมอืม
อุ้ย
แกงหน่อไม้อร่อยเวอร์
อืม
อืม
あ、ほんと。うん。
อืมอร่อย
うん。うん。
มันอร่อยเพราะว่ามันได้ใส่เห็ดเนาะเห็ดแบบสดๆอ่ะเผ็ดใช่ไหม
うん。
ใส่พริกไปห้าหกเม็ดนะคะป๊าป๊ามันต้องได้ข้าวเหนียวคือวันนี้นะคะแม่ทรายไม่ได้ทันได้หุงข้าวเหนียวนะคะเพราะว่าเรากลับมาทำอาหารช้ามากนะคะเพราะว่ากว่าเราจะเก็บหน่อไม้เอามาล้างเอามาตัดเอามาปอกนะคะมันใช้เวลานานนะคะเราก็ทำอาหารสามเมนูนะคะแม่ทรายก็เลยไม่ได้ทำข้าวเหนียวไว้แต่ว่าเราทำเยอะนะคะพรุ่งนี้เราถึงจะกินกับข้าวเหนียววันนี้เรามีข้าวแล้วเนาะ
うん。これあれじゃねえの、皮じゃねえの。
ตะไคร้
うん。
ตะไคร้
あ、た、
เลมอนกราสป๊าป๊าบอกอันนี้เปลือกหน่อไม้ไม่ใช่เหรอ <laughs> มันเป็นตะไคร้หั่นตะไคร้ลงไปด้วย ความตั้งใจจริงทีแรกนะคะแม่ทรายว่าจะไปเก็บหน่อไม้เสร็จแล้วก็จะไปหาที่ที่ทำอาหารแบบบรรยากาศดีๆนะคะแต่ว่าวันนี้มันไม่มีแดดเนาะประมาณสี่โมงครึ่งมันก็เหมือนจะมืดนะคะมันก็เลยไม่เหมาะกับการทำอาหารนอกบ้านนะคะวันนี้แม่ทรายก็เลยเอามาทำที่บ้าน
あ、辛い。
แกงเห็ดเหรอมาม่าก็ไม่อืมอืมมาม่าก็ไม่คิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้เพราะว่าใส่พริกไปประมาณห้าเม็ดเองหน่อไม้อันนี้นะคะเอาไปทำเทมปุระก็อร่อยมากนะคะเนาะป๊าป๊าเนาะอืม
うん。うん。
คือ
อืม กินเก่งเนาะ
หมดแล้ว
อะไรก็หมด ป๊าป๊าบอกก้นหม้ออย่างนี้ใช่ไหมที่มันอร่อย
อืม
อร่อยจริงเหรอ
ちょっとมากไปนะこれวันนี้เหนื่อย
วันนี้เหนื่อยมากเนาะ <laughs> ดูสภาพตอนนั่งเก็บหน่อไม้อะแล้วไปนั่งอยู่หลังรถอะหน้าแบบหมดสภาพมากเลยป๊าป๊าดีแล้วที่ไม่หลงป่า <laughs> โอเคนะคะวัน
ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว ขึ้นอะไรไม่ไหว
ขึ้น
ขึ้นดอยใช่ไหมขึ้นภูเขาเนาะเวลาลงไปมันโอเคใช่ไหมแต่เวลาขึ้นน่ะมันลำบากมากเนาะ
อืม อืม
ไทยหิ้งนั่นเดียวคุณ
いや竹はだってまあやにでも
อ่าอ่า
ขึ้นไปนะมัน
ใช่มันเหมือนย้อนย้อนต้นเนาะมันเหมือนเอ็นไปตามภูเขา
ยาก อืม
แล้วทีนี้พอเวลาเราลงมันก็ลงง่ายกว่าเวลาขึ้นน่ะเนาะเราต้องดึงตัวเองขึ้นมานี่ยิ่งลงไปลึกนี่ยิ่งไม่ไหวนะคะ มันจะเหนื่อยมาก
โอเคอันตราย
คนแก่อันตรายใช่วันก่อนป๊าป๊าก็บอกว่า
หรือว่าหายหาย
ในข่าวก็หายนะคะ อายุเจ็ดสิบห้าแต่ว่าตอนเช้าก็เห็นเดินไปที่ถนนใช่ไหมเขาบอกเขาก็เกือบตายนะคะ หาทางออกได้ก็ถือว่าโชคดีมากๆ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ คลิปหน่อไม้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย